เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลาย วันนี้หลวงพี่ก็มาไกลนิดนึงนะมาที่เขื่อนแม่ทะลบ นะอยู่ที่อำเภอชัยปราการจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าวันนี้จะเดินทางเข้าไปในตัวเมืองเชียงใหม่ นะ ก็จะไป เอ่อเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ของล้านนาบ้างในวันต่อๆไปนะ ก็ตั้งใจไว้ว่าจะไปที่ยอดดอยอินทนนท์นะที่ มีการบรรจุประดิษฐานอัฐิของเจ้า วิชยานนท์นะ เจ้าผู้ปกครองนครเชียงใหม่ ว่าจะไปตามรอยของพระนางจามเทวีอะไรต่างๆเหล่านี้แล้วก็จะได้เอาพระไตรปิฎกงวดนี้ก็คงอาจจะมาแถวๆนี้หลายวันเลยเตรียมพระไตรปิฎกมาอีก ห้าหก เล่มนะที่จะมาไว้อ่านในแต่ละวันนะวันนี้ เอ่อก็ให้เป็นธรรมชาติบ้างนะมาที่เขื่อนแม่ทะลบนะมีภูเขานะมีภูเขามี เอ่อน้ำนะมีป่าไม้นะมีควันที่ชาวบ้านเผาบ้างอะไรบ้างนิดหน่อยนะ ป่าหัวโล้นบ้างอะไรบ้างปลูกพืชผักอะไรบ้างก็ตามประสานะ ก็ ก็ได้สัมผัสธรรมชาติบ้างนะตอนนี้ก็บ่ายกว่าๆแล้วนะก็วันนี้ หลวงพี่ก็จะพูดในเรื่องของอานิสงส์ของผู้มีศีลที่พระองค์ทรงตรัสว่าผู้มีศีลเนี่ยที่เรารักษาศีลห้าเนี่ยก็จะเป็นผู้ที่มีโภคทรัพย์มากเพราะผู้มีศีลเนี่ยเขาจะไม่ค่อยไป ไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องอบายมุขก็จะมีทรัพย์มามีทรัพย์มากนะกิตติศัพท์ชื่อเสียงนี่ก็เป็นที่กล่าวขานยกย่องขจาขจรไปไปไหนก็แก้วกล้าไม่เก้อเขินเพราะว่าตัวเองไม่มีเอ่อตำหนิ เอ่อไม่มีข้อบกพร่องอะไรนะจิตใจสติปัญญาก็ไม่หลงลืมนะมีความฉลาดแล้วถ้าหากว่าเอ่อตายไปก็ไปสู่โลกสวรรค์เหล่านี้เป็นต้น นะนอกจากนี้ก็ จะได้พูดถึงเรื่องของโพธิปักขียธรรมนะสามสิบเจ็ดประการนะซึ่งก็ประกอบไปด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดแล้วก็มรรคมีองค์แปด นะ รวมถึงในเรื่องของเอ่อการหยั่งรู้ว่าที่ พระพุทธองค์เองก็ทรงหยั่งรู้นะว่าผู้ที่มีกายทุจริตวจีทุจริตมโนทุจริตก็จะไปสู่ ทุคติภูมิหรือไปสู่นรกผู้มีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตก็จะไปสู่สุคติภูมิคือไปสวรรค์เป็นต้นรวมถึงมีตำนานธรรมในเรื่องของการทำลายพุทธลักษณะของมหาบุรุษนะที่ พราหมณ์ได้ ทำนายพุทธองค์ว่าถ้าหากว่าได้ใน เอ่อ เอ่ออยู่ในวรรณกษัตริย์นะเป็นกษัตริย์ก็จะเป็นมหาจักรพรรดิแต่ถ้าเป็นออกผนวดก็จะเป็นศาสดาเอกของโลกนะ เอ่อแล้วลักษณะของมหาบุรุษนั้นก็คือแบบมีตาดำใสดุจรูปโคเลยนะตามองเต็มตานะไม่เก้อเขินเปี่ยมด้วยความรักมองแล้วเห็นเลยแบบเอ่อเป็นที่น่ารักนะคือ กับทุกโศกของคนหมู่มากอะไรได้ด้วยนะนำธรรมสุจริตนะเอ่อเชี่ยวชาญในหลักธรรมอะไรต่างๆเหล่านี้นอกจากนี้ก็ยังมีในเรื่องของเอ่อการไม่อ้างว่าหนาวเกินไปร้อนเกินไปเย็นเกินไป นะเช้าเกินไปหิวเกินไปหรือว่าหิวอยู่หรือว่ากระหายอยู่อะไรเงี้ยนะแล้วก็ในเรื่องต่อไปก็คือเรื่องของเอ่ออริยทรัพย์นะอริยทรัพย์ เจ็ดประการนะก็คือในเรื่องของศรัทธาศีลนะหิริโอตปะนะ สุตะนะ ศรัทธาความเชื่อมั่นในคุณงามความดีศีลเนี่ยที่เรารักษาศีลห้าเนี่ยหิริความเกรงกลัวต่อบาปโอตปะก็คือความละอายต่อบาปสุตะนะการศึกษาหาความรู้จาคะการบริจาคให้ปันปัญญานะปัญญาสัมมาทิฏฐิเนี่ยก็คือแบบเอ่อ รู้ถึงความเป็นจริงของชีวิตว่าชีวิตมันมีการเกิดแก่เจ็บตายได้เป็นของธรรมดานะ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตานะแล้วก็ในเรื่องของสัพพุริสธรรมเจ็ดนะที่ว่าเป็นผู้มีรู้เหตุรู้ผลรู้ตนรู้การรู้ประมาณรู้ชุมชนรู้จักบุคคล นะต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะ ซึ่งอันนี้ในเรื่องของอานิสงส์ของผู้มีศีลนะก็จะมีอยู่ในหน้าสามร้อยห้าว่า บุคคลผู้มีศีลหนึ่งบุคคลผู้มีศีลสมบูรณ์ด้วยศีลในโลกนี้ย่อมมีโภคทรัพย์เป็นอันมาก มีความประมาทมีไม่มีความประมาทนะกิตติศัพท์อันงามของบุคคลผู้มีศีลย่อมขจรไปนะ บุคคลผู้มีศีลไปยังสถานที่ใดก็แก้วกล้าไม่เก้อเขินนะบุคคลผู้มีศีลย่อมไม่หลงลืมสติ นะบุคคลผู้มีศีลเมื่อลาลับจากโลกนี้ไปย่อมไปสู่สุคติโลกสวรรค์เหล่านี้เป็นต้นนะนอกจากนี้ในโพธิปักขิยธรรมนะในโพธิปักขิยธรรมนะก็ยัง มี การกล่าวถึง ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนะ อันนี้เป็นพระสารีบุตรกล่าวนะ อีกประการหนึ่งเทศนาที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงแสดงในเรื่องกุศลธรรมทั้งหลายนับว่ายอดเยี่ยมในเทศนานั้นมีกุศลธรรมดังนี้คือสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่ทิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปด ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญภิกษุในพระธรรมวินัยนี้ทำให้แจ้งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันไม่มีอาสวะอันอาสวะสิ้นไปด้วยปัญญายิ่งเองเข้าถึงในปัจจุบันข้าแต่พระองค์ผู้เจริญนี่คือเทศนาอันยอดเยี่ยมในเรื่องกุศลธรรมทั้งหลายพระผู้มีพระภาคทรงรู้ธรรมยิ่งข้อนั้นไม่มีเหลืออยู่เมื่อทรงรู้ธรรมยิ่งข้อนั้นไม่มีเหลืออยู่ก็ไม่มีธรรมข้ออื่นที่จะทรงรู้ยิ่งขึ้นไปอีก นะ เหล่านี้เป็นต้นนะเรื่องในเรื่องของการหยั่งรู้นะในเรื่องของการหยั่งรู้นะใน เอ่อเรื่องการหยั่งรู้ว่า สมณะหรือพราหมณ์บางคนนะในโลกนี้อาศัยความเพียรเครื่องเผากิเลสนะเห็นหมู่สัตว์ที่กำลังจุติกำลังเกิดทั้งขั้นต่ำและขั้นสูงงามและไม่งามเกิดดีและเกิดไม่ดีด้วยทิพยจักษุอันบริสุทธิ์เหนือมนุษย์รู้ชัดถึงหมู่สัตว์ผู้เป็นไปตามกรรมว่า หมู่สัตว์ที่ประกอบด้วยกายทุจริตวจีทุจริตและมโนทุจริตมีความเห็นผิดและชักชวนผู้อื่นให้ทำกรรมตามความเห็นผิด พวกเขาหลังจากตายไปแล้วจะไปเกิดในอบายภูมิในทุคติภูมิในนรก แต่หมู่สัตว์ที่ประกอบด้วยกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตมีความเห็นชอบและชักชวนผู้อื่นให้ทำกรรมตามความเห็นชอบพวกเขาหลังจากตายไปแล้วก็จะไปเกิดในสุคติโลกสวรรค์ นะเพราะนั้นเอ่อเราต้องมีกายสุจริตวจีสุจริตมโนสุจริตอย่างนี้เป็นต้นนอกจากนี้ในเรื่องการกล่าวถึงลักษณะของ มหาบุรุษนะว่า มหาบุรุษไม่ถลึงตาดูไม่ค้อนไม่เมินมองตรงมองเต็มตาแลดูผู้คนหมู่มากด้วยดวงพระเนตรอันเปี่ยมด้วยความรัก นะพระองค์เสวยผลวิบากในสุคติทั้งหลายบันเทิงอยู่ในสุคติเหล่านั้นเสด็จมาในโลกนี้มีดวงพระเนตรแจ่มใสดุจตาลูกโคนะแล้วมีดวงพระเนตรดำสนิทมองเห็นได้ชัดเจน นะ อันหนึ่งแม้ทรงเป็นพระคฤหัสถ์ก็แลดูน่ารักเป็นที่รักของคนหมู่มากไม่ทรงเป็นคฤหัสถ์ก็ทรงเป็นสมณะจะเป็นที่รักและดับโศกของคนหมู่มาก มหาบุรุษเป็นผู้นำในธรรมทั้งหลายที่เป็นสุจริตทรงยินดีในธรรมจริยาเป็นผู้ที่คนหมู่มากดำเนินตามเสวยผลบุญในสวรรค์ มหาบุรุษนั้นครั้นเสวยผลแห่งสุจริตและเสด็จมาในโลกนี้ทรงได้รับความเป็นผู้มีพระเศียรประดุจด้วยกรอบพระพักตร์ พวกที่ทรงรู้ความรู้ในเรื่องพยัญชนะและนิมิตทำนายว่าพระกุมารนี้จักเป็นผู้นำของคนหมู่มากในหมู่มนุษย์ในโลกนี้ผู้ที่ช่วยเหลือพระองค์ในเบื้องต้นจะมีจำนวนมากในการนั้นพราหมณ์ทั้งหลายจะทำนายพระองค์ว่าถ้าทรงเป็นกษัตริย์จะทรงเป็น กษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ในแผ่นดินจะทรงได้รับการช่วยเหลือจากคนหมู่มากถ้าเป็นมหาบุรุษถ้ามหาบุรุษออกผนวด จะทรงเป็นผู้ปราดเปรื่องเชี่ยวชาญในธรรมคนหมู่มากจะเป็นผู้มีความยินดียิ่งในคุณคำสอนของพระองค์และจะเป็นผู้ดำเนินตามนั่นนี่คือลักษณะของมหาบุรุษนอกจากนี้สิ่งที่พระองค์ได้ทรง ตัดสอนนะว่าเรานั้นเนี่ย ต้องไม่เกียจค้านนะ ไม่อ้าง ไม่อ้างว่าหนาวเกินไปร้อนเกินไปนะ ข้าบดีการหมกมุ่นในความเกียจค้านมีโทษหกประการดังนี้คือหนึ่งมักอ้างว่าหนาวเกินไปแล้วไม่ทำงานสองมักอ้างว่าร้อนเกินไปแล้วไม่ทำงานสามมักอ้างว่าเย็นเกินไปแล้วก็ไม่ทำงานสี่มักอ้างว่าเวลายังเช้าเกินไปแล้วก็ไม่ทำงานห้ามักอ้างว่าหิวเกินไปคือยังหิวอยู่แล้วก็ไม่ทำงานหกมักอ้างว่ากระหายเกินไปแล้วก็ไม่ทำงานเมื่อเขามากไปด้วยการอ้างเลสไนผัดเพี้ยนการทำงานอยู่อย่างนี้โภคะที่ยังไม่เกิดก็ไม่เกิดขึ้นที่เกิดขึ้นแล้วก็ถึงความเสื่อมสิ้นไปข้าบดีความหมกมุ่นในความเกียจค้านมีหกประการนี้ชนี้แหละนะก็คืออ้างว่าหนาวเกินไปร้อนเกินไปเย็นเกินไปเช้าเกินไปยังหิวอยู่ยังกระหายอยู่เหล่านี้เป็นต้นนะ นอกจากนี้นะในเรื่องของ เอ่อ อริยทรัพย์นะอริยทรัพย์มี มีองค์แปดนะ เอ่ออริยทรัพย์มีองค์แปดนะก็ เอ่อ ก็เป็นในเรื่องของเอ่อ ศรัทธานะมีศรัทธาในคุณงามความในความจริงของชีวิตศรัทธาในบุญกุศลนะมีศีลนะมีศีลนะ ไม่ล่วงละเมิดศีล นะไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดเพ้อเจ้อไม่พูดคำหยาบ นะไม่ ไม่อะไรอ่ะไม่ดื่มสุรานะหิริก็คือความ เอ่อละอายที่จะทำบาปนะโอตตัปปะคือความเกรงกลัวต่อการที่จะทำบาปนะก็จะไม่ทำนะเอ่อ สุตะก็คือความที่แบบขยันหมั่นเพียรในการศึกษาความรู้จาคะมีจิตใจเมตตาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่แล้วก็มีปัญญานะที่เข้าใจในความเป็นจริงเอ่อ ของโลกใบนี้นะ เพราะนั้นชีวิตคนเราเนี่ยมันเหลือ น้อยน้อยนักแล้วนะ มัน เราก็แก่กันลงไปทุกวันทุกวันแล้วนะก็มีกลอนนะที่เขาเอ่อเขาเป็นกลอนที่ฮิตมากในช่วงนี้ที่เขาพูดกันว่าอะไรอ่ะเอ่อ อะไรนะ เอ่อ อายุมากอย่าคิดมากให้มากเรื่องนะ คิดให้เปลืองเวลายิ่งมีน้อยอายุมากนะต้องเลิงล่าอย่าเมื่อลอย ต้องหมั่นคอยปล่อยวางบ้าง จึงจะดีนะอายุมากต้องคิดบวกอยู่เสมอ นะ ควรได้เจอความสงบความสุขสีอายุมากไม่ต้องหวังความมั่งมี เป็นเศรษฐี ดีไม่ดีจะตายไว อายุมาก นะมีเมตตาเป็นที่ตั้งนะอยู่ยืนยั้งให้ผู้คนได้กราบไหว้นะอายุมากถูกเบื่อบ้างไม่เป็นไรถึงยังไงเขาเบื่อได้ไม่กี่ปีเดี๋ยวก็ตายแล้วอายุมากอยากอะไรหากินได้ กินกันไปกับเพื่อนให้สุขี นะสวดมนต์บ้างเข้าวัดบ้างก็ยังดีชีวิตนี้เปรมสุขทุกคืนวันเพราะฉะนั้นเรามีชีวิตเราเหลือน้อยแล้วเนี่ยอายุมากแล้วอย่าคิดมากเวลามันเหลือน้อยแล้วนะเราต้องแบบล่าเริงแจ่มใสไม่เม่อลอยคิดเรื่องคิดนี่นะต้องหัดปล่อยวางบ้างหัดคิดบวกคิดแต่สิ่งดีๆบ้างนะพบกับความสงบนะสุขอื่นใดยิ่งกว่าความสงบไม่มีนะไม่ต้องหวังรวยแล้วรวยแล้วอาจจะตายไวก็ได้อาจจะโดนเขา ปล้นเอาหรือว่ากินอาหารมีไขมันเยอะตายไวอีกต้องมีเมตตาทำตนให้ลูกหลานได้กราบไหว้ถ้าลูกหลานเบื่อก็อาจจะมีบ้างแต่เบื่อไม่นานเราเดี๋ยวเราตายแล้วนะแล้วก็อยากกินอะไรก็กินนะมีเพื่อนคุยบ้างเที่ยวบ้างนะสวดมนต์บ้างเข้าวัดแค่นี้ชีวิตก็เป็นสุขแล้วที่ว่าอายุมากอย่าคิดมากให้มากเรื่องนะคิดให้เปลืองเวลายิ่งมีน้อยนะอายุมากต้องเลิงล่าอย่าเมื่อลอยนะต้องมันคอยปล่อยวางบ้างจึงจะดีอายุมากต้องคิดบวกอยู่เสมอคงได้เจอความสงบ ความสุขสีอายุมากไม่ต้องหวังความมั่งมีเป็นเศรษฐีดีไม่ดีจะตายไว นะ อายุมากมีเมตตาเป็นที่ตั้งอยู่ยืนยั้ง อยู่ยืนยั้งอยู่ยืนยั้งให้ผู้คนได้กราบไหว้นะอายุมากถูกเบื่อบ้างไม่เป็นไรถึงยังไงเขาเบื่อได้ไม่กี่ปี นะ อายุมากอยากอะไรหากินได้กินกันไปกับเพื่อนให้สุขีสวดมนต์บ้างเข้าวัดบ้างก็ยังดีชีวิตนี้เป็นสุขทุกคืนวันนะหลวงหลวงพี่ก็มีหลวงปู่อยู่ท่านหนึ่งหลวงปู่ขาวนะ ที่ท่านก็ไปไหนก็จะพาท่านไปด้วยเพราะว่าถ้าท่านอยู่ที่กุฏิท่านเดียวท่านยังเหงา นะถ้าอายุเจ็ดสิบป่าแล้วเนี่ยท่านก็เป๊ะเลยแบบเนี้ยคือ ท่านไม่เรื่องมากนะฉันน้อยๆพักผ่อนมากหน่อยนะไม่บ่นนะ เอ่อภาวนาบ้างอะไรบ้างนะวันนี้ก็เลยนิมนต์มาด้วยเพราะว่าถ้าอยู่ที่กุฏิ รูปเดียวก็เดี๋ยวจะเป็นห่วงท่านนะ ก็จะได้ให้ท่านปันปอนนะปันปอนให้เป็น เป็นบุญเป็นกุศลนะหลวงปู่ขาวนี่แหละไม่ไม่เอ่อปล่อยวางนะท่านไม่ค่อยคิดมากนะ เป็นเป็นเป็นตัวอย่างที่ดีเลยอายุก็ เอ่อ เจ็ดสิบแปดจะเจ็ดสิบเก้าแล้วนะ นะก็ โอ้วันนี้เป็นบุญเป็นกุศลหลวงปู่มานะเดี๋ยวพี่เอ่อ อันนี้หลวงปู่ให้พร นะกับพวกเรา นะ ปู่นิมนต์ตรงนี้นะครับปู่ครับ นะ อ่าหลวงปู่ปั่นปอนเมืองหน่อยครับอ่าให้ลูกหลานหน่อยหลวงปู่ที่เขื่อนแม่ทะลบนี่
ขออนุโมทนาท่านพระครู
ครับ
ดอกเตอรธนิต ญาณวีโร
โอเค
ขอ พระบุรุษบรรพบุรุษเราพรเมืองนอก
ครับ
ญาติโยมเราศรัทธาและลูกลูกหลานเนอะสาธุสาธุ ยะถาวาลิวังอาปุลาโปเรนติสากลังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกัปปติสิตังปฏิตังตุมังกิปะเมวะสันตุสังกปา จันโทปนิลาโสยถามณิโสเตระโสยถาดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสลิสยทานหมายมีญาติโยมและลูกหลานทั้งหลายของกินของทานไปรอดไปถึงไปเติงเทวบุตรเทวดาเจ้ากรรมนายเวรปกปักรักษาคุ้มครองมีโชคมีใจความสุขความเจริญก้าวหน้าจังเต้ดีหลีเสยสิทธิทานังลาพังสุถิงพยังสุขังพลังภวันตุสัพพเทวตาสัพพะธรรมานุภาเวนะสัทธาสุถิงภวันตุเตสิริวัตโกภาลวัตโก วันนาวัตโกสุขวัตโกเทียงเตดีหลีสัพพิติโยมิวัสันตุสัพพะโลโก วินาศสันตุมาเตภวันตุนตลายุสุขีติกายุโก ภวะอภิวาทนาสีริสนิจังอุตาปจายโนจัตตาโลธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังปาลัง
สาธุสาธุสาธุครับหลวงปู่ครับนะขอเมตตาบารมีหลวงปู่ให้พวกเราได้มีแต่ความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเด้อสาธุนะหลวงปู่ก็ให้พรพวกเรานะว่าขอให้เรานั้นเนี่ยเอ่ออายุวัตโกสิริวัตโกธนวัตโกนะยศวัตโกให้เราได้มีมีความเอ่อมั่งคั่งด้วยทรัพย์สินนะมียศถาบรรดาศักดิ์นะเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมีผิวพรรณที่ดี นะมีพละกำลังนะเอ่อ ขอคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ได้ปกป้องคุ้มครองนะนี่คือการปั่นปอนเมืองของของหลวงปู่ที่ได้หลวงปู่ขาวที่ได้ให้พวกเราที่เอ่อที่อะไรอ่ะที่เขื่อนแม่ทะลบอำเภอชัยปราการจังหวัด เชียงใหม่แห่งนี้นะเพราะนั้นชีวิตคนเรานะเราเหลือไม่มากแล้วนะเราต้องพยายามที่จะดูแลตัวเองทั้งกายทั้งใจโดยเฉพาะใจเนี่ยสำคัญมากนะอยู่กับความสงบสวดมนต์บ้างเข้าวัดบ้างนะเอ่อคิดแต่สิ่งดีๆไม่ไม่ไม่เหม่อลอยไม่เอ่อคิดมากนะ มี มีหลักธรรมประจำใจนะ ที่จะเข้าใจในเรื่องของสติปัฏฐานสี่นะการรู้เหตุรู้ผลรู้เอ่อการรู้ในเรื่องกายเวทนาจิตธรรมนะสัมมาประธานสี่ในเรื่องของเอ่อการเพียรที่จะสั่งสมบุญกุศลเพียรที่จะละกิเลสอิทธิบาทสี่ก็จะเป็นพวกเอ่อ ฉันทะการอะไรอ่ะการรักในการทำงานวิริยะก็คือความเพียรจิตตาคือการจิตใจใจจดจ่อวิมังสาก็คือการพิจารณาใคร่ครวญนะส่วนอินทรีย์ห้านะก็คือพวกศรัทธา นะวิริยะนะวิริยะเนี่ยสำคัญความเพียรเนี่ยสตินะการระลึกรู้สมาธินะการตั้งใจมั่นชอบแล้วก็มีปัญญาที่จะรู้เท่าทันในโลกใบนี้นะส่วนในเรื่องของมรรคมีองค์แปดก็จะเป็นพวกสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะเป็นเรื่องการคิดชอบนะดำริชอบนะเห็นชอบคิดชอบนะ วาจาชอบนะความเพียรชอบประกอบอาชีพชอบนะ เอ่อ มีสติตั้งมั่นชอบนะต่างๆเหล่านี้นะที่เราควรจะรู้แล้วก็โพชฌงค์เจ็ดพวกเอ่อปิตินะเออขอโทษทีพอดีเอ่อมีตัวอะไรมาต่อยไม่เป็นไรที่นี่พอดีมีความอุดมสมบูรณ์เยอะนะช่วงนี้ก็เป็น เอ่อหน้าหน้าฝนก็มีพวก เอ่อกลางคืนก็จะมีพวกหิ่งห้อยนะหิ่งห้อย นะแล้วก็มีพวกเอ่อพวกตัวแมงมันเนี่ยโลสามสี่ร้อยเขาจะมาเล่นไฟคือพอพอฝนตกเนี่ยดินมันนิ่มหน่อยเขาจะออกจากรูบินออกมานะชาวบ้านก็จับขายมีกบ กบท้องนาช่วงนี้นะกบท้องนาเอ่อกบก็มีตัวผู้ตัวเมียนะเอ่อถ้า ไอตัวเมียก็ร้อง ออฟออฟนะตัวตัวผู้ก็ร้องเอสเอสอะไรของมันเงี้ยไม่รู้จริงหรือเปล่าไม่รู้นะไอ้น้องเขาบอกมาไม่รู้น้องว่าอำเล่นเปล่าไม่รู้นะนี่ก็แถวนี้ก็จะเป็นพวก กบท้องนาอะไรเนี้ยก็ เออแถวนี้เขามีพวกอึ่งนะอึ่งเขาก็กินกันแต่หลวงพี่ไม่ไม่ไม่ได้กินแล้วเขาบอกอึ่งอึ่งบ้านกับอึ่งนาไม่เหมือนกันนะลายมันลายมันคนละขึ้นลงเขียดอะไรพวกเนี้ยเขียดเขาเอามาเอามาตากแห้งนะเขาเรียกว่าฉลามบกอะไรไม่รู้นะนี่ก็แต่ไข่มดแดงหมดแล้วนะช่วงนี้ไข่มดแดงหมดแล้วมันหน้าฝนแล้วไข่มดแดงหมดแล้วนี่ก็คือเป็นเป็นความเป็นธรรมชาติส่วนในในนี้ก็จะมีปลาอยู่หลายชนิดก็เห็นมีมีหอยก็มีเห็นชาวบ้านเขาก็งมงมหอยกันอยู่ นะก็ เนี่ยก็คือธรรมชาติธรรมะก็คือธรรมชาตินะคุณโยม ธรรมะคือธรรมชาตินะธรรมะคือคำสั่งสอนพระพุทธเจ้า คำสอนของพระองค์ก็เป็นธรรมชาติพระพุทธองค์ทรงตรัสนะว่าไม่ว่านับแต่นี้ไปจะมีพระพุทธเจ้าปฏิอุบัติขึ้นกี่พระองค์หรือไม่มีก็ตามแต่ธรรมชาตินี้ยังคงมีอยู่ นะเพราะฉะนั้นธรรมะคือธรรมชาติที่แบบการเกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะเพราะฉะนั้นอานิสงส์แห่งการเป็นผู้มีศีลนะในวันนี้ในพระไตรปิฎกนะหน้าหน้าสามร้อยห้าของเล่มที่สิบเอ็ดนะที่ว่าอานิสงส์ผู้มีศีลนั้นก็จะทำให้แบบมีโภคทรัพย์มากนะเอ่อชื่อเสียงขจรกระจายแก้วกล้าไม่เก้อเขินมีความไม่หลงลืมเมื่อตายไปก็ไปสู่โลกสุคติภพไปสุคติสวรรค์เหล่านี้เป็นต้นขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังหลักธรรมในพระไตรปิฎกในวันนี้ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านขอให้ทุกท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใดขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนา นะและขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้วขอได้โปรดมารับในผลบุญนี้หากท่านไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งแก่ท่านทั้งหลายเหล่านั้นให้ได้มารับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร